เทพแซมคุณดูนี่จ่าตีฟฆ่าหมีด้วยมือเปล่าดูนี่เตะไปไง ไอสัตว์ดูนี่เดี๋ยวกูนั่งต่อยด้วย
เหี้ย หมี
มึงห้าวอ่ะฮะมึงห้าวอ่ะฮะนี่ไงฮะส้นตีนไป อร่อยไหมล่ะมึงมันยังไงฮะ อ้าวมองหน้าอ้าวอ้าวเป็นไงมันหนีผมเลย เอาแล้ววะมันเจอคู่ต่อสู้แล้ววะ คุณว่าไอหมีตัวนี้นี่มันดูดอะไรเข้าไปปะวะ ไปไหนอะเพื่อนทางนี้เลยเพื่อน ทางนี้เพื่อน อืมไม่โดนไม่โดนมาใหม่มาใหม่ เฮ้ยจะไปไหน ฮัลโหล กรรมกรทางนี้ทางนี้ แซม
ฮะ
คุณว่าหมีตัวนี้มันดูดอะไรเข้าไปเปล่าวะ
<laughs> มันกินม้าแถวๆนั้นเว้ยมันเลยดีด
อ๋อกินมา
เออ
เอาเอาชนต้นไม้ละ นี่ไงจัง ขอขอนิ่มๆขอนิ่มๆเลยมึงจะไปไหนแล้วทางนี้ อย่า ตอนตอนอ้าวเรียบร้อยเสร็จกูชึบ ตอนมันตอนมัน เออ นี่ไง นี่ไงทิ่มเลยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกูเหนื่อยแล้วนะ กูเหนื่อยแล้วนะ มันวิ่งไม่เหนื่อยบ้างเหรอวะ ไม่เหนื่อยบ้างเหรอเฮ้ย แทงหัว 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 แทงหาง กี่ทีแล้ววะมันน่าจะเจ็บหนักอยู่นะไปมามามาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ดักหน้าไว้ นี่ไงทุบ แทงจับจีบยกชิดจ้วงแทง มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันร้องแล้ว ดักหน้า ไม้จิ้มฟันก็แทงอยู่นะสองสองจุดเรือไม่เจ็บเลยอะ เรียบร้อย เรียบร้อย เสียบตูด เสียบตูดหมี เสียบตูดหมี จะต้องฆ่าหมีตัวนี้ให้ได้วันเนี้ย ดักหน้าดักหน้าเออ เออ เออนี่ไงจะไปจะไปไหนเล่า เออ แทง แทง ทุบด้วย อืม แหลมแหลมมี แหลมแหลมมีไม่ใช้ ใช้ด้ามทุบ แทง แทงนี่ไง ทุบด้วยทุบหัวด้วยแทงด้วยทุบด้วย มันไม่ตายว่ะเหนื่อยจัดๆแล้ววะ เฮ้ยมันเริ่มเดินบ้างละ เออมันสู้มันสู้ มันสู้ มึงสู้หัว มึงสู้หัวฮะ มึงสู้หัว อืม กูจะแดกเนื้อหมี ไอหมีตัวนี้นี่มันดีดจัด กินหมีตัวนี้ได้กูก็จะคงจะดีดมันหมีตัวนี้แหละ อืม อืม อือ ทุบ อือ ติดต้นไม้ เฮ้ยแซมมันมันแข็งเกินว่ะ
แทงมัน
เออ
มันใกล้จะตายแล้วเรียบจ้าอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เออ เออ เออ
มันใกล้จะตายแล้ว
ใกล้ตายแล้ว เรากินหมี่กันไว้มือนี้ไว้
แทง หยิบ หยิบหอกออกมาหยิบหอกออกมาจากตัวมันแทง เหี้ยกูจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย
นี่ไง กูจะเอาเนื้อมึงไปฝากเพื่อนกู อ้า
เฮ้ย
เฮ้ยมันสู้มันสู้มันสู้
เอ้ยเอ้ยมันสู้มันสู้มันสู้
มันสู้มันสู้ มันสู้ ขอขอหยิบหน่อย ขอหยิบหน่อย
คุณคุณคุณกดแท็บแล้วคุณลากเอาง่ายกว่านะ
เอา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  เอาลากลาก หยิบคืนวะมันแข็งเกินไปปะวะ หมีกิสลี่ ตายยัง ตายยังยัง ยังไม่ตาย เฮ้ยแม่งมาอีกป่าหนึ่งละเออ แทงแทง เมื่อกี้แผลใหญ่มันร้องเลยมันร้องเลยแซม
เออ
ทางนี้ทางนี้เออ เออ โอ้โหเหี้ยแค่กูท้อเลย <laughs> วิ่งแต่ละที่กูท้อเลย หรือว่าเราจะไม่กินดีวะมี
เฮ้ยคุณฆ่ามาตั้งนานอะคุณตามฆ่ามันตั้งนานแล้วไง
ผม ผมถอดใจแล้วเนี่ย ยา ปาหัวแม่งเลยสัตว์เรียบร้อย
เออ
We
เออ
are the champion my friend ช็อปเลยนะช็อปเลย
ต้องทำได้เดี๋ยววะ
นี่ไงอืมแล่ แม่สุดท้ายได้ปิ้งหมี่กินวะสบายสบาย โอ้โห อ่ะหั่นหั่นหั่นอีกที
คุณจะขนไปยังไงหมดวะ
<laughs>
คุณต้องหั่นประมาณสามทีอะคุณถึงจะได้เนื้อมันอะ
ใช่เหรอ
เออ เนี่ย
โอ้โห
ของเออ
อ่ะ
สามทีสี่ทีอ่ะคุณจะถือมายังไง อ่าเนี่ยคุณแล้วคุณก็ต้องมาแล่อีกให้มันเป็นชิ้นเล็ก
เออ เดี๋ยวผมตั้งกองไฟแถวนี้เลย ไม่เอาดีกว่าแดกดิบมากเลย
ๆเนี่ยเดี๋ยวคุณจะท้องเสียด้วย
ไม่เป็นไรผมหามาได้ผมแดกหมีที่ผมฆ่าเองล่าเองแค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้วเห็นไหมเนื้อวัวเขายังทำแบบสุกข้างนอกข้างในยังฉ่ำๆแม่เหมือนกันอันนี้ได้สดกว่าเนื้อวัวที่ไหนที่ใดทุกที่
เย็ดเค มัน โอ้มันก็สดเกิน
เออหมีนี่มันอร่อย นะไม่เป็นไร easy โอ้โหวิ่งฉิววิ่งฉิวแซม แซม ไอ้เหี้ยกูวิ่งมันหมีตัวนั้นเลยวะ
นะ <laughs>
ไอ้
เกิน
วิ่งมันหมีตัวนั้นเลยวะ อ๋อ แซม โอ้ยสดชื่นสดชื่นเดี๋ยวเอาไปฝากเดี๋ยวเอาไปฝาก ฟันผมเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
คือว่าไม่น่าใช่แล้วล่ะ